สอดพี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สอดบ้านตุยๆ อีกแล้ว ก็พากันมาแต่ทำบุญแล้วก็ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวมาสู่นางกินนะคะ พ่อเสี่ยวว่าคิดฮอด คิดฮอดแม่เสี่ยว อยากมากินข้าวนำแม่เสี่ยวจังแซ่บ ทำอะไรอ่ะ ผู้เก็บเสื้อผ้ามานอนนำตีว่าซั่น เอ็ดเปอร์ ฮะ เอ็ดปีเลอร์น่ะ แล้วเบิดแล้วบ่ข้าวน้ำซ้ำป่า
แล้วหมดแล้ว แต่มันลุกตั้งแต่ทางรอง มันมีได้ลายเหมือน โอ้ ข้าวตายผัก
ลุกทางเต้ยทางรอง เอ็ดได้สิได้ค่ายไปแต่งโพสอะ
นี่หาได้ไหม
เอ้า เห็นผัดคือบ่นั่นบ่ ลืมบ่ ใส่เกิบสะกัน
ลืมเกิบ
พาท้าวลีโอมากินข้าวนอกบ้าน กินใส่กะบ่กิน อ้าว
วันนี้มาหาแม่เสี่ยวอีกแล้ว
เธอไปตำไป ไปโชว์ฝีมือตำแตง
มาหาแม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ไม้ไปตำแตงให้กินหน่อย
บ่ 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 บ่
แซ่บไหม
บ่ บ่เฮ็ด บ่แซ่บ
เฮ็ดเป็นยังจะบ่แซ่บ
ปกติไผเฮ็ดให้กิน
แล้วแต่ละลอยก็ไอ้สี
แต่ได้แต่ละลอยก็เอ้ยสีนะ เอ็ดเธอกินนะ เนี่ย เอ้ยสีมีอะไรมาฝาก
สิพาไปเมื่อยได้มื้อนี้ได้ แม่เสี่ยวสิพาไปเฮ็ดรถดุดได้ดุดเครื่องกับตาราง
เฮ็ดรถดุด
เครื่อง
เฮ็ดรถดุด
ยังไอ้สี
คือบ่เด้ พ่อเสี่ยวนะก็ได้
บ่
มันสิบ่สิตายแต่แม่เสี่ยวนะบ่เฮ้ย
พาไปเฮ็ดรถดุดแบบบ่ได้เสียน้ำมัน
เอ้ยสีมีอะไรมาให้ เดี๋ยวแป๊บนึง
มีเป็ด
อ้าว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่สวัสดีจ้า อ่ะ ลองดูสิคะ สีก็ชมพูเลยนะ
จ้า อาสีเลยนะนะนี่อาสีนี่
สีเดียวกันนั่นแหละ
เอามาแหวนเนาะ
เอายังมาแวะอีกอยู่ อ่ะ มันน้องไม้
มา
ทาให้มันสวยๆ งามๆ แล้วก็จะไปตำแตงให้นางตุยๆ อาบน้ำก่อนค่ะ ห้องน้ำของนางกับนางบ่อาบนะ อยู่ห้องน้ำนางต้องอาบที่โล่งๆ แผนที่นางอาบห้องน้ำในนี่นะบ่
นางสิบำรุงผู้
บ่แม่น อาศัยว่าผู้ชายไกลทางมา
จ้า
นางอยากยั่วเพศผู้ชาย พูดบ่ในคนเซ็กซี่นางนี่ก็ละ
ตัวนั้นยังมาโบก
ที่คาดนางนั่นย่องบักบวบนะเธอ เธอว่าอยากเฮียนบ่
แย่บักบวบอะนะ
เออ ยายบวบเธอมาคัดหน้าเธอแน่
ตายแล้ว
ไปได้ไหม
เลาะหาบักบวบห่าวอยู่
เดี๋ยวไปอัน ป๊าด
ป๊าด งามแต๊งามว่าเจ้า งามแต๊ๆ เจ้า
เกิน
สวยจังเลย
ไอ้สิจะได้สิลงกัดกินเลย
คือลงสิลงกัดกินลิปสติกน่ะเขินน่ะ
สวยจังเลย
เขินแล้วอีหยัง
กัดกินเด้อของร้าน
คนกับผู้งามเลยเนาะ มาทาปากแฮง โอ้ย
จะแวะอยู่อะ
ไปแวะอยู่ บัดนี้แหละ บัดนี้สิได้ผัว บัดนี้แหละ บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นนั่น ถ้าแม่นเพิ่นไปเที่ยวดงลิงนะว่าดักลิง
ลองอันนี้อ่ะ ลองอันนี้ อันนั้นแล้ว แล้วก็อันนี้ต่อ
มันไม่แดงบ่ อยากได้สีแจ๊ดๆ บ่ สีชมพูนั่นแหละมันจังมากับเจ้า เหมาะกับเจ้า
จ้า
เดี๋ยวเอ้ยไปตำแตงซะก่อน ถ่ามึงดู ถ่าให้เบิ่งแหน่ อันนี้ของฝากจาก FC จากเมกานะคะ
ถ่าเบิ่งก่อน ถ่าเบิ่งปากผู้สาวก่อน
น้าสาวไปไสมื้อนี้จังน้าสาวไปเฮ็ด
น้าสาวน่ะไปในเมือง ไปหาเลาะกิน
น้าสาวไปกินของในเมืองมื้อนี้
ไปหาเลาะกินกบเลี้ยงอยู่ในเมือง
มาบ้านบ่จ้า
ไปแต่มื้อวานนี่พุ้นน้าสาวน่ะ
ไปไกลบ่ได้คิดฮอดบ้านบ่ แต่มาแถวใกล้ยังคิดฮอดบ้าน
โย่ มันมีแนวกินมันก็ไม่คิดฮอดแล้ว ไปในเมืองในวังนะไม่ได้มีเงินจักบาท มันคือ
สิมีก็ไปเบ้อ ค่ะ มีได้เงินมาจักบาท
มันนั้นมัน
ก็มีโลเหิน
มันนั้นมันจ่มว่าบ่มีเงิน มันไปฮอดสวรรค์กึก มีคนเลี้ยงมันไง
ทำปากเซ็กซี่ใส่กล้องเร็ว
ๆ ยุ่ม พันว่ายุ่ม เอาไปหาตำแตงกับพี่น้องเอ้ย
ตัวใด ทางใด
นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้โสดนะครับ
โสดไม่เอาใครจ้ะ
โสดนะครับ คนนี้โสดครับ คนนี้แหละโสดไหม คนที่ตำนี่โสดไหม
เออ ไม่โสด
คนนี้โสดไหมเอ่ย วันนี้กินตำแตงนะครับ วันนี้เรามาปิกนิกที่บ้าน วันนี้เรามาปิกนิกที่บ้านแม่เสี่ยว
เจียวตุ้ยเจ้า
พี่ไมค์คนสวย
พี่ไม้
พี่ไมค์คนสวย
พอแล้วค่ะ
กำลังตำแตง เรากำลังตำแตง
ซื้อปิ้งปลามา
ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง พุด พุด อากาศก็หนาว หนาวเย็นเย็น คนบ่มีคู่ก็รีบหาคู่เด้อ
ไม่เอา น้องไม้บอกว่ามีผ้าห่มอยู่ คนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ โสด
คนนี้ก็โสดนะครับ เขาบอกว่าโสด แต่เราไม่โสดนะ เรามีคนกอดแล้วทุกวัน
กอด
ส่วนคนนี้เขาบอกว่าโสด แต่เราไม่โสด เรานอนกอดเขาทุกวัน
อย่ามาพูดคือบอกว่านอนกอดทุกวันนะ หมายไม่เห็นกอดเลย ปล่อยให้เรานอนหนาวอยู่ เว้าคือแต่หน้ากล้องอะไรพี่น้องเอ้ย แถวนี้โอ้
เชื่อเจสีพี่น้องเอ้ย ข่อยกอดก็ว่าบ่ได้กอด
ที่ผ่านมา
นอนกอดทุกวัน
เยอะแยะ
นอนกอดทุกวัน ยังบอกว่าเราไม่กอดอีก
เชื่อ เชื่อลีโอไม่มีข้าวกิน
ตำให้อร่อยๆ นะจ๊ะที่รัก
เอาเค็มๆ
ที่รักตำให้อร่อยนะ
เอาให้เค็มๆ เลย เดี๋ยวเราตุ้ยๆ มาก่อน
ปิดใช่ไหม
รอปลาแดก
รอปลาแดกก่อนครับพี่น้อง ปลาแดกบ่มี แซ่บๆ เด้อ
อุ้ย
ไกลไปครับพี่เอาผู้ขาผู้เอาแต่ผู้เขาจะให้วันแล้วคุณว่าคุณผู้ขาผู้จะเอา
ไม่แซ่บก็กินอยู่ดีนั่นแหละเธอ
ข่อยเอ็ดนี่เผ็ดกว่านี้
มะนาวนิดหนึ่งเอาเปรี้ยว
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำมันเนี่ย
ไม่ได้เห็น มันไม่เห็นหรอกเธอ ตุ้ยๆ มันก็มีอีก
ซูมหน้าเมียก่อน
โอ้ยมันสิบ่มีคนเบิ่งน่ะ
หอม หอมปลาล้ำปลาเหลือ หอมแต๊ๆ เจ้า เอาเค็มนะ เน้นเค็มนะ
ไม่ มันกัดไส้หักแต่ว่า
ไส้ขาด
เน้นเค็มนะ
เนาะพี่อ้ายเขาย่านไส้ขาดเลย
มันสิกัดซ้ำค่อยจะหาด
น้องไม้สวยไหม
เขาไม่ให้กินเค็มเขาว่า หมอเขาว่าบ่ให้กินเค็ม เผ็ดปานใดเค็ม
ปลาตัวใหญ่ๆ
หมอบ่ให้กิน
ถ้าไม่เค็มมันไม่อร่อย มันต้องเค็ม
มันก็สัตว์ไส้เธอนะแฮงก็มาเข้าแต่ห้องน้ำ
ยิงกินอยู่เตียงบ่
จ้า พอแล้วค่ะ แซ่บไม่แซ่บก็กิน
พอแล้วเหรอ
อุ้ย น้ำมันแตกจั่วๆ เลยนะ
น้ำอีหยัง
น้ำแตง น้ำตำแตง
น้ำตำแตงไงน้องหมา
มา
เนี่ย
ตำถั่วมีน้ำและยาแพทย์ที่กำ
น้ำอะไร น้ำอะไร
ตำแตง
ตำแตง
น้องไม้บอกน้ำตำแตง
ตำแตงเป็นน้ำดู ตำหมูหุ้งเป็นน้ำ
กินมาพี่น้อง สวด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 
เขาเจ้าเพราะว่าแม่ย่าแพง เขาเจ้าว่า
น้องไม้
แม่ย่าฮักแพง เขาเจ้าว่า
ตำเป็นน้ำเหรอ
ตำแตงมีน้ำอ่ะนะ
เออ ตำบักหุ่ง ตำแตงมีน้ำนะ เขาว่าแม่ย่าแพง เขาว่า
น้องไม้จับมันดีแล้วจะพาขวมได้
แสดงว่าเจ้ศรีนี่แม่ย่าแพงที่น้ำหลายขนาดนี้
จักแหละ ถ้าเพิ่นเห็นย่า ย่าเห็นย่าสิตกใจกัน ตำแพงเลย
น้ำแม่ย่าเป็นจังใด
มา มา มา
มา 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 กินข้าวพี่น้อง
เข้ามาน้องไม้
กินน้ำ
อุ้ย เข้ามาน้องไม้
มาบัดแม่เสี่ยวคือเก่าที่เดิม
วันนี้มากินอยู่พี่น้องเลย
มาปิกนิก
มาแต่ทำบุญ มาแต่วัดแล้วกะเลยมาเป็นเจ้าโดดสวดมา ว่าอยากนอนพักผ่อนกะ
หิวข้าว
มา มา มาปั๊ม
มาเด้อ มาเด้อ
คือปิ้งปลาตัวหนึ่ง มันกะเนื้อแข็งหลายๆ กินน้องไม้กิน
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อ
อย่ามาปีเดียว
ถ้ามาให้แล้วได้นะ ถึงทำไมจะป้ามาแงะ
กินข้าวกับคนงาม
ยังไข่เขาก็ได้สามหน่วย ว่าเอาไข่สี่หน่วยไปได้สามหน่วย มันละเทียบเลยคือตะกร้ารถมันจะ
ปิ้งปลาลุก
ปิ้งปลาลุก
แต่ว่ามันบ่อยากมันแล้ว
มันว่ากันแหละ เขาก็มากินปลาลุกอยู่
อยู่ไปจักเขาได้บ่
ได้
อยู่ อยู่ช่วยอย่างนี้ได้ปะ นี่เผานี่ เพิ่งบอก
คือเว้นหน้าไม่เสียว
สวัสดีจ้า มาได้กินข้าวพี่น้อง
พอ พอ อันนั้นครับมา อันนั้นครับมาใส่
แล้วลอยนี่ให้แต่ข้าง
แล้วก็มาไม่เสียว
แล้วอีหยังอันอยู่นี่อะ
แป้งนวดจ้า
โอ้ ลืมซื้อรถอยู่หุ่นเนี่ย โอ้โห ห้องไงนะ เขาก็ลืมใช่แล้ววะนะ ซื้อรถซื้อมาแล้ว ห้องบางไงนะหุ่นนั่น เอามาเด้อมันเดียวบาน กินบ้านกับข้าวจะมีแห้ง
นิ้วหุ่นนิ้ว น่าเว้ยแต่ประมาณ
บ่ได้อัดเอาตีเพื่องพ้นเขาเลย
ยุ่งเขาบ่ อยู่กันในกลางเฮือน
ถ้าสิเฮ็ดรุดๆ บ่ได้เสียน้ำมันให้เบิ่ง
แล้วไปรุดซอย ให้งาบใช่เหรอเฮ้ย ใช่ย่องไอ้
ย่อง ย่านพ่อเสี่ยวบ่มา ย่านพ่อเสี่ยวอัน จังว่าแบบว่าสิมาดูแล้วพ่อเสี่ยวสิเมื่อย
ใช่แล้ว
พ่อเสี่ยวสิเมื่อย
เอาไป เอาไปที่กันย่อง ย่องแล้วก็เอ็ดนะเจ้า
ชวนมาไปแล้วว่าพ่อเสี่ยวว่าเมื่อย เมื่อย เฮ็ดได้หลายจากพาเฮ็ดเวียก เอาไปเฮ็ดนั่ง
ไป ไป ไป
เฮ็ดกันเบิ่ง
ไปสิมาแต่กินแล้วเมื่อบ่
ผู้เดียวบ่ได้มาเทื่อมีเสี่ยวบ่ให้มา กินแล้วก็เมื่อ
ไปพวกพี่บ้านกันนะ
ข้างใน
เฮาเหิน เฮามีนี่ เฮาไปข้างๆ บ้านบ่
เฮานี่
อันนี้นี่มันเฮา ปลาอีหยังอันนี้นะ
ปลาก้าง
คิดฮอดอันนั้นเด้เนาะ คิดฮอดหยาซาวเจ้เนาะ
แม่น
ไปไกลดิ
เอาไปเล่ากินกบ
เพิ่นไปกินอยู่ไกลมื้อนี้ เพิ่นบ่
นางเมืองกินกบนา นางไปกินกบในเมือง
นางคือเก่งแต่ขี่รถในเมืองเวิร์ม
เพิ่นบ่สนใจเฮาแล้วมื้อเดียวนี้
ใครสิสนใจเจ้า
เพิ่นมันเรื่องเพิ่นไปกินของในเมืองในเมืองนะ
เพิ่นไปจะเขาตั้งเฮ็ดรู้จัก
ไปมันเอาแม่น้องลิง
เออ แม่น้องลิงไปก่อน แล้วก็เอารถจ้างสักกี่จะไปพอ
แก้วบ่
เออ
รถในเฮือนน่ะ ภูสวรรค์เด้อ
หยาแก้วอยู่กันนเวงในสวรรค์นี่หยาแก้วนะ
แก้วอยู่ในสวรรค์เนี่ย
เออ ตำแตงแซ่บเด้
น้ำแตงแตก น้ำแตงแตกจั่วๆ น้องไม้บ่
แกงไม่บ่ได้มีน้ำ
เขาจะมากินตอนขมๆ ขนาดแกงเห็ดเขาจะยังใส่ผักกระเดา
บ้านเรานี่นะ
แกงเห็ดตัวเห็ดละโงก
ใส่ผักกระเดาเห็ดละโงกเขาก็ใส่
เพิ่งเคยได้ยินเลย
เห็ดหยังเขาก็ใส่เบิด
แม่นติ เขามักกินขมเบิด
มันมีผักกระเดาเขาชอบใส่ใส่
มันบ้า
ผักกระเดากับผักสะไลหน่อยนะ ใส่แกงเห็ดนะ
นี่เขาจะใส่
แต่ผู้อื่นเขาว่ามันขม อันนี้
เขามาแงะนะ
หมอพดเขาตำข้าวเบือใส่รถเขาบ่เห็นน้ำคือสิ หมอพดคุณเขาไล่ข้าวเบือใส่รถเขากินรถ
แต่ก็กินได้เบิดทุกคน
เขารักข่อยแฮงคัก กินทั้งยอดมัน ผักกระเดามันก็เอาใส่ลงไป
เนาะ
จังว่าซีมากมื้อนะป้า แกงให้กินเนาะว่า 50 บาท กระเดาว่าแกงใส่แซ่บๆ เอา บ่ได้ กูอยากกินหวานๆ มันจะขมอ่ะ
ตอนไปหาอยู่ มันไปหาเห็ดอันกับจุฬาอ๋อเด้ตอนปีก่อนนะ จะกินแกงเห็ดแซ่บๆ แล้วอีแม่มากเลยว่ะ
ใส่ผักกระเดาซะ
มันก็ขม มันก็ขมแม่ แล้วผักกระเดาขมดอก เดี๋ยวว่าฮะ ให้ผักกระเดา
อ่ะ เขาแกงคือกันได้ เขาช่วยเป็นโยชน์ผู้แหละ เขาโคมเขาจะหา
อันนั้นมีเห็ดขมนั่นมาเห็ดไม่ใช่นะเดยิง เขาก็ยังใส่คือเก่า
เคยกินเทื่อแรกนะเนี่ยแล้ว แม่นางอ่อนแล้ว
ข้าวยังยกไปยกไป ถ้ามันเข้ามา
ถ้ามันมุดหนาผักกระเดาเลย เขาใส่ผักหยัง
ผักไส้ อุ๊ย ลืม เกิดเป็นสดแกงหน่อไม้
จะมีกินแกงหน่อไม้บ่
มันขมบ่ ขมแห้งบ่
มันจะกินผักไส้
เขาใส่ผักไส้บ่ เออ
ขมแห้งเลย
ต้องตัวมีกินตกลง
ถ้าคนบ่กินขมอะ ขมแห้ง
อะไรเห็นคือเกิมเข้าเลยว่ายังมีที่เกิมออกมาแล้ว
มันจะแก้ไปเยอะเข้า
ตำจะคือมีชื่อเกิบตำ
เขาปลูกเกิบนี่นะ
บักกูแม่เท่ากับให้เปิดร้านค้าให้เคิงเนาะ เออ จะมีที่เกิบ
อยากให้นี่แล้วเขาบอกเกิบไข่กับบ่มี
นี่แล้วเขาเออไปเศรษฐีตีนเป่า
นี่แล้วเขาบอกคนเวียกคนงานจนบ่มีเวลาซบเอาเกิบ
ลงเงินได้แล้วไปโลดบ่
ลงเงินไปโลด ปันแม่ ปันแม่ก็บอกตัวเองบอกกันนะบันโฮค่ำไปเลย
ยันบ่ทันเวียก
เห็นว่าภาพพูดเผาเรือ เวิร์กบ่ยื้อ
เมื่อคืนนี้หมอลำเรื่องบ้านดงไว้ จ้างมา 80,000 เขาว่าผมนี่ไปก็ชี้ข้าวดึกเลยยา
หมอลำเรื่องบ้านเฮาก็จ้างเป็นแสนพุ่นหรอ
ฮะ มันเรื่องบ้านละโมง
จังแล้วเฮ้ยเอ็ดป่ะ
เอาความเรื่องนะ
บุญป่ะเขา
เห็นแล้วเห็นเขาว่าอยู่ไหน
จมว่าคมๆ ฮะ ใช่อยู่ผู้เดียวงามๆ นะ
นี่บอกว่าหน้าฮ้าน หน้าฮ้าน
หน้าฮ้าน มันเว้าหน้าฮ้านกับหน้าฮ้าน มันเรื่องบ้านมานะ
เออ
มันขมแต่ว่า
บุญยังกันนะ
ก็ได้ยัง
รสชาติได้แต่คันขมน่ะบ่เอาเข้าปากลงไป
มื้อเริ่มพุ่นบุญแจกข้าวบุญมาติ้วผู้ละหน่อยก็นะ ได้ค่ะ
บ่เฮ้ยแก
ได้หมดลำเลิก
ยังคือว่านะ
แค่ผักไส้เลยเมื่อกี้
ว้าวครับว้าวไป
ใส่หยัง
เออผักมัน
มะแงะ
ผักมะแงะ
เออ
ผักไส้
มะแงะนี่
นั่นแหละ
ผู้ละคนคอมเมนต์ ผู้ละคนข่อยหอม
เดี๋ยวได้กิน
กินกับตำกล้วยน้อยนะ ผักมะแงะ
ข่อยได้กินพอกับบ่กินหรอก
ตับแกงคักขนาดมื้อนี้ แซ่บรสชาติมัน
น้ำก็หลาย
ได้มกถือเลย
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย แม้แต่กินข้าวกับเพื่ออยู่
งาม
กินฮอดแฮง นี่พักอะ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดี๋ยวยกวันอาทิตย์นี่ เตรียมตัวไว้เด้อ
เสื้อข้อขาด
จ้า
ข้อขาด
เอามาเลย เมื่อวานนี้เขากิน
แต่มันน้อยเลย
เมื่อวานนี้อีพ่อเกี่ยวค่อยคือเขาแหละล่ะ สลองเกี่ยวเขาแหละล่ะ สลอง
โอ้ บ่มีเอิ้น
ปัดเขาแหละเขาเอาข้าวหมูวิ่งแล้วไปซื้อเบียร์มากิน
หลายอย่างกว่าอยากจะหมูกินน้ำเนาะจอม
กินอยู่ไหน
หนาไปกินนะ
อยู่ตัวกับกินเนาะ
ฉลองหนา
ถ้าหมูเอิ้นเนี่ยไปกินเรื่องก็ไปนะ
แล้วเยอะแล้วยอดเลยฉันดินเท่าบากอันนั้นกินน้ำ
โอ้มันตายเนอะมันกินได้เปล่า
อ่ะพอยอดให้มันกิน
มันจะได้กินบ่ ไม่ลงวัดถูก
เอากระสุนบ้านเดียวนึงแกงแล้วไหม
คม
จ้ะขา มีแต่ขาคมอยู่กับไม่คมไปเหรอ มันมีเสีย มันมีพืชแห้ง
มันมีพืชแห้ง ไม่ยัง ไม่มีผู้กัดบ่
ไม่ใช่มีมา มันมีกัด
ไม่ได้ผู้กัด
แต่น้องสาว น้องสาวมาแล้วใครแน่ เรียกไปยำรถครับ
ฐานะสาวบ้านกินข้าวอิ่มมาแล้วนี่ ผมเป็นยังดอก หัวเพิ่น
หัวกัดกันมา
เอามันนอนก็ยังถูกตามอีกกรรมมันแล้วเข้าเหรอ
ประกำ
ก็มันทำเอาถ้วยนี้มันไม่กินดีมันก็ตัดนั่น
ทุกนั่นเหรอ
จะแก่เหรอบ่ดูอย่างแรกนะ
มันแก่เหรอวะ
มันมาข้างนอกตัวด้วยห้าวเลย มันก็มีแรกอาจจะลงแล้วเนาะ แรกแล้ว
มันสิเกี่ยวหยังกับมกขัดใจแค่เดือนหนึ่ง
นี่มันปล่อยงัวเขาอยู่บ้านนะบอก
เขาเกี่ยวเขากับเขาอยู่บ้านแล้วเหรอ
เป็นแรกบางที่มันอยู่น้ำพัวมันพัวเฒ่ามันอยู่ในไก่เสียไปแล้ว
พัวเฒ่ามันเข้าไปมันเนี่ยนะ
บ่แม่นพ่อใหญ่อันหมอลำเปล่า
ลุงว่าน่าระยะเลี้ยงงูแล้วเขาแล้วเข้าแล้วล่ะค่ะ
มึงบ่ได้ถามแบบว่า มึงบ่ได้ลักกินกับพ่อใหญ่หมอลำเปล่า
แต่ว่าผู้แพงผู้มันก็
สุลูสุลูขึ้น บ่ได้ว่าได้หยัง อุ้ย ไปก็ผู้สาวบ่มักก็ว่า
ยัดเขาเลยไปก่อน เอาแป๊บนึง
ได้ยินบ่
ตักดินทรายซอยพัวก่อนขึ้นรถลุงใหญ่ที่หน่อย มันใส่ผู้เดียวมันจมมันสายขาดแล้วเนาะ
มาจะถึงเมือง
ครับ เขามาจัง เขาพอจังไรจังออกจากลูก
แล้วไอ้มันเอาไปแล้ว เอาไปรถเที่ยว ทีแรกเราไปที่ออกพูดแล้ว
เออ
น้องหมายเข้าบ้านนะ หรือยังไง
หืม ส่งเครื่องซอยกัน
เดี๋ยวคนเพื่อนบอก ออกไปเพื่อไปไอ้เขามาเอาไหม
แล้วย่างออกกำลัง
บ่แล้วเห็นบาทแล้ว ว่ากันย่างกิโลหนึ่ง
ไปขี้คอเจ้านั่นแหละ
มา มาเลย
กูกล้าเอ็ดเด้อ เจ้าอย่าไป เจ้าอย่าท่าข่อยเด้อ
น่ะ เออ อย่าปั๊ม มันมาท่าได้คนจริงได้นี่นะ
ขี้คอกับขี้ไง
แม่นคนปลอมได้
แล้วมีการเข้ามาจังหนักแต่เด้อ จังเขาชี้เข้ามา เอาน้ำเอาอะไร จัดก่อนกันก็ค่ะเดี๋ยว มาไปป้าแล้ว ขี่รถเด้อ
งานหลายเนาะ
ไปรถนะ
ทางอีไว้ได้ ฉันเข้ามาไว้จะมากินนี่
เออ
ตั้งอยู่หุ่นใหญ่เยอะมากเนี่ย
อาบน้ำมันก็ยาวหันตักแล้ว บ่ได้ภาพหรอกพี่น้องเอ้ย
ขยันเนาะ ขยัน
ของเขาก็อาบน้ำมากินข้าว
ขยันโพด ขยันโพด
เพื่อเขาก็ยกไป ไปออกกำลังกายอีกแล้ว เจ้าก็ควรเอาละเป็นอย่าง เจ้าได้เสร็จเสี้ยวของเรานั่นก็ยังดี
จะเป็นผู้ชาย
แค่นี้เสร็จเสี้ยวแค่นั้นมันได้หรอ ไม่ใช่ขยันแต่เรื่องขยัน
ตั้งแต่เริ่ม
ยิ้มเห็นหยัง
น้ำยิ้ม
ต้องทำตาแบบนั้นดอกเนาะมา
จะเป็นผู้ชายเจ้าเห็นเจ้าเห็นทุกอย่างทุกอย่าง
เห็นบ่น้องบอก น้าสาวบอกก็ยังเห็นน้าสาวเลย
เก่งขึ้นแม่เสี่ยวกับน้าสาวบ่
คนพูดเนาะ
ว่าสาว
ให้คอยบอก คอยบอกว่าเป็นได้อพี่น้องเอ้ย ใส่กันบึ้มๆเลยได้ สิมาบักหล่าบักรออยู่บ่ได้ได้เด้อ มันเด็กน้อย
อันเจ้าอายุจักปีก็ไม่ชี้แล้วใส่ชี้กันจักปี
10 ปี มันเป็นเปิ้ล มันเป็นเปิ้ล
ชี้เป็นเอ้ยจักเป็นน้องวะ
จ้า เป็นน้องเจ้าอีก เจ้าเอิ้นบักห้ำ
เจ้า 18 ยัง ฮะ เจ้า 18 ยัง
คนละ 36 ปีแล้ว
36
เออ เชื่ออยู่
คือมางามแต่
เชื่อว่า เชื่ออยู่
บ่เชื่อแล้ว ไผสิไปเชื่อ
คนยังน้อยๆนึงบอกเขาว่า
คนหน้าตายังจิ้มลิ้มอยู่ ไผสิไปเชื่อ
ตบท้ายด้วยของหวาน
ข้อยก็บ่เชื่อแล้ว
ก็ให้นางตุ้ยถุงหนึ่ง ก็เรายังหน้าเด็ก หน้ายังอ่อน แล้วก็บ่เฒ่าแล้ว 36 ปี 40
ปานนั้นยังโสด โอ้ย บ่เชื่อนะ
บ่เชื่อ
บ่เชื่อจักดีเลย
เชื่อว่า บ่ เชื่อว่าโสด
เฮาบ่เชื่อ เฮาบ่เชื่อว่าเจ้าโสด
เอ้ย
ผู้บ่าวคือสิหลายเนาะ
ผู้บ่าวคือสิหลาย คันไดคือสิบ่แห้ง แม่นหยังดอก เอาน้ำหด ข่อยบ่เชื่อนะว่าเอื้อยไม้โสดนะ บ่เชื่อจักดีเลย
โสดอีหลี
โสดอีหลีบ่ บ่ตั๋ว
โสดจริง
ๆ โสดแล้วก็
โสดตลอดกาล
บ่คิดอยากได้หวา
จ้ะ
หน้าหนาวแล้วใด
เราสิเอามาให้มันส่อให้หยังเนาะหมาย
ยังมีกุ้มเขา
ตบท้ายด้วยของหวาน
ยังมีกุ้มเขา
ย่านไปกุ้มเขา
ย่านบ่กุ้มเขา ย่านเลี้ยงเขาบ่กุ้ม
ย่านเลี้ยงเขาบ่กุ้ม โอ้ย เอาพ่อมาอ่ะ พ่อเป็นผู้ชาย พ่อกะแรงแต่ว่า อันนี้สิไปเลี้ยงพ่อ ปานน่ะสอนพี่อ้าย โอ้ย
ปานน่ะสอนพี่อ้าย
ปานน่ะสอนพี่อ้าย โอ้ย
ไทบ้านนี่จะบอกปานน่ะสอนพี่อ้าย
อ่ะ มันไม่ได้เงิน ยกยาง ยกเงินเนาะ เงินนี้มันไม่ได้
เพราะว่านี่นะสูตรกินกับข้าวแล้วนี่แซ่บ
ปานน่ะบอกพี่อ้ายว่า ให้นะ ให้ เอ้ย บอกพี่อ้ายว่า เป็นผู้ชายต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่าง บัดน้องสาวผัดเป็นผู้หญิงผัดไปเลี้ยงพ่อ โอ้ย เฮาบ่เชื่อนะ ไม่ได้ เฮาก็บ่เชื่อ
ว่าบ่ได้คือก็จักว่า
เฮาบ่เชื่อน้องสาวเลยนะ
หวานจริง
ๆ ว่าเป็นแต่ผู้ชายต่อคิวแท้ เลี้ยงผู้ชายนี่ โอ้ย
เจ้าก็รับสมัครโลดน้องไหม
ประกาศไปเลย รับสมัคร
เขาว่าเขากินหลาย เขาเลี้ยงบ่ไหว
เลี้ยงบ่ไหว บ่ไหวจั่งใดนะ เฮาก็เฮ็ดเอง
เฮาก็เลี้ยงเฮาเอง
คือเฮานี่บ่ว่าดอก เขาขี้ก็เรียกแม่แล้วเฮา แม่
อยู่เว้าเป็นหลายบัดนี้มันจะว่าเว้าบ่เป็นนะไหมเนาะ
ให้แม่
เว้าบ่จุดจบ
แม่แจไปเข
แล้วเราก็สิไปซอยนั่งอันนั้นนะ เห็ดเฟือง โอ้ย
แซ่บ
มันบ่ได้คือเนาะพี่น้อง เค็ม เค็มกี่มื้อเท่าไหร่
มันฮับ
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องเอ๋ย ที่กองเฟืองตุยๆ พุ้นละค่ะ ไปซอยนั่งเอาเฟืองเขา เท่านี้นะเป็นคนซอย เนาะ แต่ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาแรกให้ลีโอตอบคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่อะไรไม่ดีก็อย่าไปใส่ใจ ก็ใส่ใจเหมือนเดิมค่ะ ก็ตอบเหมือนเดิมนะคะ
ตอบเหมือนเดิม
แต่อาจจะตอบไม่เหมือนกัน
ครับ